ฝนตกมาหนักแล้วค่ะ รีบแล้วค่ะ เก็บขวดท่ามกลางสายฝนกันเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างมืดครึ้มทีเดียวเลยค่ะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า แต่เราจะออกไปเก็บขวดค่ะ เมื่อกี้ก็เจอ 6 บาท เจอ 3 บาทไปรัวๆแล้วค่ะ ของชายหนุ่มก็เต็มถุงวันนี้ของวารุตาล้นค่ะ เดี๋ยวช่วงแรกเราจะขอเอาขวดจำนวนนี้ไปส่งก่อนนะคะ ใครที่พร้อมแล้วมาค่ะ มาช่วยวารุตาไปเก็บขวดด้วยกัน วันนี้ขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัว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  ว้าว วารุตาเจอ 3 ขวดมุมนี้แจ็คพอตกันแต่เริ่มแรกกันเลยเหรอคะเนี่ยเก็บเก็บเก็บจ้า อีก 3 บาทข้างหน้ามุมนี้ขอเก็บก่อนจ้า นี่ค่ะ 3 บาท โอ้ยวารุตาเจอ 9 บาทมาเนี่ยอุ้ย9 บาทรีบเก็บก่อนค่ะ 9 บาทไม่พอเจอเงินอีก 1 เซนค่ะโอ้ยโชคดีโชคดีสุดๆเลยค่ะวันนี้ ว้าวอีก 3 บาทอยู่ข้างหน้า โอ้ยวันนี้เป็นวันโชคดีสุดๆไปเลยค่ะ ขอเก็บก่อนนี้คือ 3 บาทค่ะ วารุตาขอเก็บนี้ก่อนค่ะ 3 บาทแล้วก็ 9 บาทอันนี้แจ็คพอตค่ะ นี่อีก 3 บาทขอเก็บก่อนค่ะโอ้ยเจออีก 3 ขวดรัวรัวมุมนี้ขอเก็บเลยค่ะ เจอรัวๆแบบต้นทางแบบนี้ โอ้ยวารุตาเก็บแทบไม่ทันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นกันที่ห้างว่าเราจะได้เงินรอบแรกกันเท่าไหร่ โอ้ยรัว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  ชายหนุ่ม 2 ถุงเต็ม ของวารุตาอีก 1 ถุงเต็ม นี่คืออีก 5 บาทขอเก็บก่อนค่ะ สามีเดินนำหน้าลิ้วไปนู่นแล้วค่ะ ห้างแล้วค่ะ ชายหนุ่มส่งรัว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  6 ยูโร 58 เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเช็คเลยค่ะ ว้าววรุตาเจออีกแล้ว 9 บาทกับอีก 3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ 6 ยูโร 60 เซนต์อยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่อีก 3 บาท อยู่ใต้นี้โหยแต่ขวดนี้ อย่างเต็มเลยค่ะ นู่นก็อีกขวดหนึ่งวันนี้ขอมุด ขอมุด ขอมุดค่ะ ขอนำขวดนี้ออกไปด้วย2 ขวด นี้ค่ะ วารุตามุดใต้ต้นไม้เลยค่ะ เมื่อกี้เบียร์1 ขวดยังเต็มอยู่เลยค่ะ เขาก็เฟี้ยงทิ้งเสียแล้ว อุ้ยก่อนหน้านี้วารุตาก็เจอเงิน1 เซนเป็นเงินโชคดี ตอนนี้ เงินทั้งหมดอยู่ในกำมือของเรานั่นก็คือ6 ยูโร 60 เซนต์ไปดูกันที่ลานจอดรถกันก่อนเลยค่ะ วันนี้เจอรัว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  ลานจอดรถเมื่อกี้มีผู้ชายกำลังนั่งดื่มอยู่ค่ะ ก็เลยปล่อยให้เธอดื่มไปนะคะ วารุตามามุมนี้ค่ะ ป้ายรถเมล์ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  จะเจอ3 บาทค่ะ ว้าว เจออีก9 บาทขอเก็บก่อนเลย ว้าว อีก9 บาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ สามีเดินนำหน้า อยู่นี่นี่เอง เดี๋ยววารุตาขอไปส่งอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้ยวารุตาเจอแจ็คพอตตัวนี้อีกแล้ว9 บาทขอเก็บก่อนค่ะ ไปค่ะ วารุตาขอไปส่งอีกรอบหนึ่งวันนี้มาลุ้นกันรอบที่2ว่าวารุตาจะได้สักเท่าไหร่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ว้าว เจออีก6 บาทนี้ค่ะ วันนี้เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว รีบค่ะ ขอไปส่งรอบที่2กัน มุมข้างหน้าวารุตาอีก6 บาท2 ขวดขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงหน้าตรงตาวารุตาเลย ขอเก็บก่อนนะคะ ตู้เต็มค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาเปลี่ยนค่ะ ได้มาแล้วค่ะ1ยูโร47เซนต์แต่มีขวดอยู่ อีกในถุงเดี๋ยววรุตาขอไปคืนก่อนนะคะ ได้มาอีกแล้วค่ะ31เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะวรุตาเจออีก3บาทขอเก็บก่อนค่ะ1ยูโร80เซนต์พร้อมกับเงินโชคดีอีก1เซนต์ที่วรุตาเจอค่ะ ตอนนี้เวลา 19:52 นาทีเรากำลังเดินมุ่งหน้าไปที่ริมแม่น้ำรูเรามีเวลาอีกประมาณแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ รีบๆแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ บรรยากาศจะเห็นว่ามืด ไวมาก แต่เวลาการทำงานของเราก็ยังคงเหมือนเดิม มีเวลาเพียงแค่1ชั่วโมงเมื่อกี้เราก็เห็นคุณยายเอาขวดไปส่งแล้วก็เห็น คนอื่นที่เขาเก็บขวดเขาก็ไปส่ง แล้วเช่นเดียวกันค่ะทุกคนต่างก็เต็มถุงทุกถุงกันไปเลยค่ะ ไฟเขียว ลุยกันเลยค่ะ สามีบอกว่าเธอนู่น อยู่บน ถังขยะ1ขวดว่าอย่างนั้น ถ้าแบบนี้วรุตาจะปล่อยให้ผ่านมือไปได้ยังไงขอลุยค่ะนู้นค่ะ ขอให้วารุตาเจอ แจ็คพอต อุ๊ยไม่ใช่ค่ะเป็นขวดไอ้เหล้าที่ไม่มีค่าขวดค่ะ เมื่อไม่มีค่าขวดเราก็เดินต่อค่ะ บรรยากาศเริ่มมืดลงมืดลงทุกที นั่นก็หมายความว่า เราก็จะ ไม่เห็นขวด รีบเลยค่ะ วรุตาเจอเบียร์2ขวด รีบค่ะเป้าหมายต่อไปของเรานั่นก็คือ ริมแม่น้ำรัวค่ะ เริ่มมืดยุงก็เริ่มมาค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  ได้ยินเสียงเพลงกระหึ่มอีกแล้วค่ะ ก็ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตกระหึ่มกระหึ่มรัวรัวรัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ3 บาทในความมืดขอเก็บก่อนค่ะ มืดมากเรามองแทบไม่เห็นขวดกันแล้วค่ะ มืดจริงๆแต่เสียงดนตรี ไม่เห็นขวดในความมืดเลยค่ะ ขอลุยไปมุมข้างหน้านู้นก่อน ขอให้เราได้เห็นขวด ขอให้เราได้เจอขวดรัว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  ในความมืดวารุตาก็ยังเจอ9 บาทนี้ค่ะ ขอเก็บก่อน นี่คือ9 บาทมองไม่เห็นเลยค่ะ แฟนเจอ3 บาทค่ะ แฟนเจอในความมืดอีกแล้วค่ะนู่นค่ะ3 บาท นู่นเจออีกแล้วค่ะ ตาเจอมุมนี้ตื่มเลยค่ะ ขอเก็บก่อนค่ะ เก็บโยนเก็บโยนให้สามีเลยค่ะ เก็บเลยเธอ โอ้ยตรึม โอ้ยไม่คิดว่าจะเจอ นู้นโยนไปฝั่งนู้น ดูกันเอาเองนะคะเต็มเต็มเต็ม เต็ม โอ้ยเยอะมาก โอ้ยวารุตามองกล้องมองไอ้นี่ด้วยโอ้ยเยอะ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  โอ้ยเจอเต็มเมื่อกี้แฟนก็เต็มถุงเลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศมืดมากได้ยินแต่เสียงดนตรีฮึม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 อยู่ข้างหน้านู้นแหละค่ะ วารุตาเจอแจ็คพอตเมื่อกี้ มีคนให้วารุตาอีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้มันมืดมากถ่ายมองไม่เห็นแล้วขวดเบียร์ก็เป็นสีดำยิ่งดำมากเลยค่ะในความมืด แฟนเดินไปอีกทางนึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น เสียงเพลงก็ยังแว่วอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไปกันเลยค่ะมาเป็นเพื่อนวารุตายุงเยอะมากๆเลยค่ะ ไปส่งกันอีกรอบเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกรอบนึงนะคะว่ารอบนี้วารุตาได้เท่าไหร่ และวารุตาจะบอกข่าวดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ว่าแฟนของวารุตาเขาเจออะไรเดี๋ยววารุตาค่อยบอกตอนท้ายค่ะโชคดี มากๆเลยค่ะวันนี้โชคดีตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนสุดท้ายเลยค่ะไปกันเลย เราจะไปส่งที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เพราะว่าเรามีแต่ขวดล้วนๆเลยค่ะ ยามค่ำคืนแบบนี้ 2 ทุ่มกว่าๆเองนะคะ แต่มืดมากๆมืดกับเหมือนกับบ้านเราเลยค่ะ ปั๊มน้ำมันวันนี้คนก็ไม่เยอะ วรุตาได้มาอีก2ยูโร51เซนต์ค่ะ ทุกคนฝนตก ฝนตก พื้นเปียกหมดแล้วค่ะ รวมถึงตัวของวารุตาด้วยค่ะ ชายหนุ่มเผอิญว่าเขามี เสื้อที่มีหมวกคลุมเขาก็เลยใส่ได้ของวารุตามีแค่ที่คลุมหัวอย่างเดียวค่ะวารุตาเจออีก3บาทขอเก็บก่อนค่ะฝนตกมา หนักแล้วค่ะ รีบแล้วค่ะ เก็บขวดท่ามกลางสายฝนกันเลยค่ะวันนี้ โอ้ย สามีเจออีก3บาทค่ะ รุตาเจอแจ็คพอตท่ามกลางสายฝนนู่นสามีเก็บมาอีกแล้วค่ะขอเก็บก่อนเลย3บาทแต่สูงเหลือเกินเอาไม่ไหวค่ะนี่อีก3บาทค่ะ96เซนได้มาอีกแล้วค่ะเดี๋ยวไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ1ยูโร เมื่อกี้ตอนที่วรุตาไปขึ้นเงินสามีไปเก็บมาอีกแล้วได้มาอีก1ยูโร23เซนต์หรือไปขึ้นเงินกันอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ วันนี้รัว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 1ยูโร23เซนต์อยู่ในกำมือของวารุตาอีกแล้วค่ะเจอแจ็คพอตขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเก็บเลยตาเจออีก3บาทขอเก็บก่อนค่ะ รีบค่ะฝนก็ตก พื้นก็ลื่น วรุตาที่เก็บได้เมื่อกี้จะเอาไปส่งในห้างข้างหน้าเพราะว่าเมื่อกี้ไปส่งห้างนั้นเกรงใจเขาแล้วค่ะเหลือเวลาเป็นแค่10นาทีเท่านั้นมาลุ้นกับวารุตาด้วยกันนะคะไปกันค่ะ ฝนก็ตก กลัวมือถือจะพังเอา ช่วงนี้ชีวิต ค่อนข้างจะมีอะไรที่ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยค่ะ ขอเพียงทุกๆท่านมาส่งกำลังใจให้กับวารุตาแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะไปกันค่ะไปลุ้นด้วยกัน ใกล้ถึงห้างแล้วค่ะ เหลืออีกเวลาอีกประมาณ7นาที ลุ้นๆท่ามกลางฝนตกแล้วก็ลุ้นกันท่ามกลางความมืดมิดค่ะ ห้างกำลังเก็บของนะคะ กำลังเก็บแล้วค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ 89 เซนที่ไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ 1 ยูโร เสียงนาฬิกาตีแล้วนะคะ นี่คือเวลา 21 นาฬิกา เป็นเวลาที่ห้างปิดนั่นก็หมายความว่าถึงเวลาที่เราจะต้อง ปิดการ ครบรอบของเราด้วยค่ะ สามีกำลังยืนนับเงิน ให้เวลาสามีนับเงินแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้ เราได้เงินกลับบ้านกันเท่าไหร่ ป่านนี้ยังนับไม่เสร็จเลยสามี เดินมาแล้วค่ะ เมื่อกี้แฟนนับเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นคือ 14 ยูโร 20 เซนต์วารุตาคูณออกมาเป็น ตัวเลขเป็นเงินไทยเรียบร้อย นั่นก็คือ 518 บาท ตีกันแบบง่ายๆ นั่นก็คือ 520 บาท เย่เย่เย่สุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ จะบอกว่ายังไง คือเจ๋งมากๆ แล้วเราก็โชคดีวารุตาเจอ ตั้งแต่ตอนต้นรัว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 สุดท้ายเราก็เจอรัวรัวจนสุดท้ายจนถึงเวลา 3 ทุ่มเวลาตอนนี้เลย เป็นอะไรที่ถึงแม้ว่าเราจะฝ่าฝนฝ่าแดดแต่เราก็ฝ่าฟันมันไปได้ ถือว่าสุดยอด ขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะ รถไฟกำลังมาค่ะ ส่วนอีกขบวนกำลังจอดรอรับผู้โดยสารค่ะ รางวัล แด่ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ รางวัลให้กับคนที่ สู้ต่อไปถึงแม้ว่าจะมีปัญหาวรุตาก็อยากให้ทุกๆคนได้มีวันดีๆแบบนี้เป็นวันที่โชคดีเป็นวันที่มีความสุขเป็นวันที่ เป็นวันดีๆอุ๊ยวรุตาเจออีก3 บาทขอเก็บก่อนค่ะนี้ค่ะอยู่ตรงหน้า3 บาท บอกได้เลยนะคะคลิปนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาด เป็นคลิปที่ลุ้นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนถึงวินาทีสุดท้ายกันเลยแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้แบงค์ม่วงกลับบ้าน ดีใจสุดๆฝนจะตกแดดจะออกคลิปนี้เราก็ลุยฝ่าฟัน ไปด้วยกัน วรุตาดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เราด้วยดีเสมอมานะคะ ดูแล้วอย่าลืมส่งตัวแทนมาให้เราด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อคอยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย